หลายคนมักจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า บางเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่อยากที่จะไปพูดถึงมัน หรือเรื่องในวัยเด็ก มันก็คงไม่มีผลต่อตอนนี้หรอก ซึ่งไม่จริงเลยค่ะ ครูมักจะยกตัวอย่างให้คนได้เห็นภาพที่เราพูดถึงห้องเนอะที่เป็นบ้านของเรา แล้วก็มีเวลาที่เราทำงานเราเปิดไฟห้องนั้นห้องนี้ มันก็จะคล้ายกันนะคะ ตอนที่พวกเราเป็นวัยเด็กเนี่ย มันมีห้องห้องหนึ่งที่เป็นความทรงจำที่เก็บความคิดอะไรบางอย่างไว้ โดยเฉพาะ ความคิดและความรู้สึกที่เป็นลบๆ เราซุกมันไว้ในห้องหนึ่ง ครูเรียกมันว่าห้องเก็บขยะ แล้วเราก็คิดว่าการที่เราไม่ไปพูดถึงมันไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว มันก็จะไม่มีผลต่อเรา แต่ท้ายที่สุด เราพยายามสร้างบ้านให้ใหญ่ขึ้น มีห้องทำงานที่สวยหรู มีห้องรับแขกที่น่าอยู่มากเพื่อต้อนรับผู้คน แต่เราก็จะรู้สึกถึงทำไมมันมีกลิ่นเหม็นเน่า ทำไมมันถึงมีแมลงวัน ทำไมมันถึงมีอะไรที่รบกวนจิตใจทั้งที่เราพยายามทำ สิ่งเหล่านี้อย่างดีแล้ว ก็เพราะว่ามันยังมีห้องที่เก็บขยะอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นในวิชาชีวิต หรือการทำให้ inner ของเราเนี่ยมันกลับกลายเป็นการเปล่งประกายเป็น inner growth process ที่ success ได้ เราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องเก็บขยะเนี่ย แล้วก็ทำการรื้อมันซะ แล้วก็พิจารณามันซะว่าอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ เราเคยคิดยังไงกับมัน และเราจะคิดยังไงกับมันวันนี้ แล้วก็สะสาง บางทีเราอาจจะพบว่าเหมือนอย่างที่นาเคยเป็นมาก่อน ก็คือ เมื่อก่อนเวลาที่นึกถึงพ่อเนี่ย จะรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็รู้สึกถึงความไม่เอาไหนของป๊า ความไม่รับผิดชอบของป๊า หรือการที่ป๊าตบตีแม่นั้น แล้วเวลาที่พอโตขึ้นมาเนี่ย ครูก็จะไม่เคยรู้เลยว่าทำไมคนอื่นเขาถึงแบบชื่นชมป๊าได้ แต่เรากลับรู้สึก ก็ดีค่ะ บ้านก็โอเค ป๊าก็โอเค แต่ข้างในเนี่ยกอดเขาไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกชื่นชมเขา แล้วพอการเรียนที่ได้เจอเรื่องของสีทิศ เรารู้เลยว่า เรากำเนิดความเป็นกระทิงเนี่ยมาจากเขานี่แหละ แล้วก็ได้ความขยันมาจากแม่นี่แหละ ได้ความมีระเบียบมาจากใคร ได้อะไรมาจากใครเนี่ย คือท้ายที่สุดเราเข้าใจที่มาของตัวเอง แล้วเราก็เริ่มเข้าใจว่า เวลาที่เรามีคนรักเนี่ย เราก็จะรู้สึก รักไปได้สักพักหนึ่ง ก็กลัวเขาจะไม่รักเรา ก็เลิกกับเขาไปสักก่อน เรากลัวเขาจะเหมือนป๊า เราก็เลิกกับเขาก่อน จนกระทั่งตัดสินใจแต่งงาน พอแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตกับพี่หมู พี่หมูเป็นคนที่ใจดีมาก เป็นหนูคอยดูแลชอบนวดชอบดูแลชีวิตเนาะ แต่ท้ายที่สุดพอเราอยู่กับเขาในวันที่เราอยู่ใน ช่วง Honeymoon Effect เราก็จะมีท่าทีที่ได้ค่ะ อย่างนั้นก็ได้ค่ะ อะไรรอได้อะไรได้หมด แต่พอวันที่เราค่อยๆลืมตัวแล้วก็อยู่กับความคาดหวัง เราเริ่มเกลี้ยกล่อมเราเริ่มหงุดหงิด และท้ายสุดเราก็กลัวเขาจะเป็นเหมือนพ่อ เราไม่รู้เลยว่าเราใช้ชีวิตมีลูกสร้างโรงเรียนสร้างบ้านหลังใหญ่สร้างห้อง ทำอะไรทุกอย่างที่ดูแล้วคนอื่นมองเข้ามาเนี่ยมัน perfect แต่เรากลับอยู่กับชีวิตในครอบครัวแล้วเราหงุดหงิดเราไม่พอใจ วันที่ได้เรียนอันเนี้ยรู้สึกเลยว่า มันเป็นการที่เข้ามาเผชิญองค์ความรู้ใหม่ที่ไม่เคยรู้จักตัวเองมาก่อน แล้วก็ตั้งใจเรียนมาก แล้วมันเหมือนกับการที่ได้เดินกลับเข้าไปในห้องขยะ เปิดประตู แล้วก็สะสางมันซะ พอสะสางเนี่ยสิ่งที่แปลกใจก็คือ ครูเจอถ้วยลายครามที่สวยงามมาก ครูเจอภาพอัลบั้มของความสุข ที่จริงๆป๊าเป็นคนดี ป๊าเป็นคนน่ารัก ป๊ารักครอบครัวมาก และท้ายที่สุดก็พบว่า ป๊าน่ารักเรามาก แต่เราไม่เคยจดจำเรื่องเหล่านี้ได้ เพราะว่าเราเอามันไปซุกในห้องขยะที่ไม่อยากนึกถึงป๊า แต่กลายเป็นว่าทุกครั้งที่นึกถึงป๊าเราก็จะจำได้แต่ข้อไม่ดีนี่แหละ นั้นในการเรียนรู้ของพวกเรา การทำงานกับเรื่องที่ยากที่สุด เรื่องที่เราเจ็บปวดที่สุดเนี่ย เป็นเรื่องที่มีค่ามากๆ แล้วนะก็ ภาวนานะ ก็ขอให้ พวกเราทุกคนเนี่ยได้ทำงานกับเรื่องที่สำคัญ ได้ดูแลคนที่สำคัญที่สุด แล้วท้ายที่สุดเราเปลี่ยนมุมมองคนที่สำคัญที่สุดของเราไปในเชิงบวก และจนกระทั่งมันเป็นความจริงแท้ของชีวิตเราได้ ยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ เราจะพบเลยว่า ความสุขมันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา